สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องขององค์ประกอบของศิลปะ สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ เป็นฐานความรู้เบื้องต้นที่จำเป็นสำหรับการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะนะครับ การนำทัศนธาตุมาใช้สร้างสรรค์ผลงานศิลปะนั้น มีหลักการที่เหมือนกันนะครับ แต่ละสาขาวิชาอาจจะมีความแตกต่างกันไปบ้างก็คงเป็นเพียงส่วนรายละเอียดปลีกย่อยเท่านั้น ขึ้นอยู่กับว่าเป้าหมายของการสร้างสรรค์ การสื่อความหมายเนื้อหาสาระ ลักษณะรูปแบบลักษณะเฉพาะและประเภทของผลงานนั้นๆว่าเป็นอย่างไรนะครับ แต่ไม่ว่าผลงานนั้นจะเป็นแบบ 2 มิติ หรือแบบ 3 มิติก็ล้วนต้องใช้ทัศนธาตุเป็นส่วนประกอบสำคัญภายใต้หลักเกณฑ์เดียวกันทั้งสิ้นนะครับ การศึกษาเรียนรู้และทำความเข้าใจในองค์ประกอบศิลปะนั้น เป็นการเรียนรู้เพื่อนำความรู้มาใช้ในการจัดระเบียบให้กับทัศนธาตุแต่ละชนิดได้อยู่ร่วมกัน ประสานกันอย่างกลมกลืนมีความสมดุลในสัดส่วนที่เหมาะสม เพื่อความเป็นเอกภาพของผลงาน สามารถตอบสนองแนวความคิดและเป้าหมายที่ศิลปินต้องการจะสื่อสารกับผู้ชมได้ โดยผลงานที่สร้างสรรค์ขึ้นมานั้นรับรู้ได้ด้วยการเห็นและการสัมผัสได้ด้วยการจับต้องนะครับ เรื่องของทัศนธาตุนี้มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องศึกษาเรียนรู้ในส่วนของภาคทฤษฎีทำความเข้าใจด้วยการอ่านตำรา หรือหนังสือที่ว่าด้วยองค์ประกอบของศิลปะ และต้องดูผลงานสร้างสรรค์ทางด้านศิลปะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งทางวิจิตรศิลป์และฝั่งทางประยุกต์ศิลป์นะครับ ศึกษาเรียนรู้ควบคู่กันไป การได้ชมผลงานศิลปะในงานแสดงนิทรรศการศิลปกรรมที่จัดขึ้นในหอศิลป์และแกลเลอรี่ต่างๆนั้น จะได้ประสบการณ์โดยตรงนะครับ การดูผลงานจริงนั้นดีกว่าการดูจากหน้าจอมือถือ หน้าจอคอมพิวเตอร์ หรือในนิตยสารนะครับ การไปชมงานจริงในหอศิลป์อาจจะมีโอกาสหลายๆ อย่าง ที่เช่น จะได้เจอพูดคุยกับศิลปินเจ้าของผลงาน นับว่าเป็นโอกาสที่ดี สงสัยอะไรก็สามารถไถ่ถาม จะได้ความกระจ่างในข้อสงสัยต่างๆ เช่น ถามถึงที่มาแรงบันดาลใจเนื้อหาเทคนิควิธีการ วัสดุอุปกรณ์ที่ศิลปินใช้งานมีอะไรบ้าง แหล่งซื้อหาอยู่ที่ไหน ระยะเวลาในการสร้างสรรค์ผลงานเหล่านี้เป็นต้นนะครับ ด้วยความเจริญของเทคโนโลยีทางด้านคอมพิวเตอร์และก็เครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับ สามารถทำให้เราเข้าถึงผลงานศิลปะที่ดีๆได้ทั่วโลกได้อย่างสะดวกและก็ง่ายดายสามารถดูผลงานศิลปะผ่านทางเว็บไซต์ต่างๆ สมัยนี้มีศิลปินหลายคนเลยนะครับนำผลงานมาเผยแพร่ลงใน Facebook Instagram TikTok YouTube มีการทำการสาธิตให้เห็นขั้นตอนการทำงาน เห็นกระบวนการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะของศิลปินหลากหลายสไตล์ สะดวกในการหาข้อมูลเพื่อศึกษาเรียนรู้นะครับ สงสัยอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิป ถามตอบกันได้เป็นประโยชน์มากสำหรับผู้ที่สนใจศึกษาใฝ่รู้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ การออกไปดูผลงานจริงนั้น มีประโยชน์กว่าการดูจากสื่อ เพราะได้สัมผัสกับทุกอย่างที่เป็นจริง ได้รับสุนทรียภาพและสุนทรียรสทางทัศนศิลป์กันอย่างเต็มที่ เมื่อดูแล้วต้องรู้จักคิด วิเคราะห์ ตั้งคำถามหาคำตอบในประเด็นต่างๆ รู้จักตั้งข้อสังเกตนะครับ อาทิเช่น ศิลปินได้มีการนำทัศนธาตุต่างๆ มาใช้งานอย่างไร จึงสามารถตอบสนองความคิดของศิลปิน และสะเทือนถึงอารมณ์ความรู้สึกของเราหรือของผู้ดูได้ ทำความเข้าใจถึงเนื้อหาที่เกิดขึ้นในผลงานนั้น ทัศนธาตุอะไรที่มีบทบาทสำคัญในภาพมากที่สุด และอะไรที่มีความสำคัญรองลงไป การจัดวางรูปทรง การให้สี การเน้น วิเคราะห์ถึงการประสานกันของทัศนธาตุเป็นไปอย่างกลมกลืนกันได้อย่างไร จึงให้ความรู้สึกถึงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ก็เกิดเป็นเอกภาพ ท่านศาสตราจารย์ชลูดนิ่มเสมอได้เขียนไว้ในหนังสือ Composition of Art ไว้อย่างน่าสนใจนะครับว่า นักประพันธ์ใช้ข้อความแสดงความคิด นักดนตรีใช้เสียงถ่ายทอดอารมณ์ทางดนตรี ศิลปินใช้ทัศนธาตุอันได้แก่เส้นสี น้ำหนักอ่อนแก่ของสี แสงและเงาที่ว่างและลักษณะผิว สร้างรูปทรงเพื่อสื่ออารมณ์ทางความคิด นั่นเป็นการเปรียบเทียบถึงการใช้องค์ประกอบของทัศนธาตุในการสร้างสรรค์ศิลปะของศิลปินนะครับ เสมือนกับการทำงานของนักประพันธ์และนักดนตรีเกี่ยวกับเครื่องมือในการถ่ายทอดความคิดและอารมณ์ความรู้สึก นักดนตรีใช้เสียงสูงเสียงต่ำเสียงทุ้มเสียงแหลม สื่อสารท่วงทำนองอันไพเราะของเสียงดนตรีนะครับ นักประพันธ์ก็เรียบเรียงตัวอักษรเพื่อให้เกิดเป็นวรรณกรรมสื่ออารมณ์ทางความคิด ความรู้สึกออกมาสู่ผู้ดูผู้อ่านหรือผู้ฟัง ก็เป็นเหมือนกับทัศนศิลปินนะครับ ใช้ทัศนธาตุต่างๆ มาประกอบมาประสานกัน เพื่อให้เกิดเป็นผลงานศิลปะ สื่ออารมณ์ความคิดความรู้สึกสู่ผู้ดูนั่นเอง ต่อไปนี้มาทำความเข้าใจกับคำว่าทัศนธาตุหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Visual Elements กันหน่อยนะครับ จากพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานปี 2556 ได้ให้ความหมายของคำว่าทัศนะไว้ว่า หมายถึงความเห็นการเห็นเครื่องรู้เห็นสิ่งที่เห็นการแสดง ส่วนคำว่าธาตุหมายถึงสิ่งที่ถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญที่รวมกันเป็นรูปร่างของสิ่งทั้งหลาย เมื่อนำสองคำคือคำว่าทัศนะกับคำว่าธาตุมาสนธิกัน ความหมายก็คือ ส่วนสำคัญที่รวมกันเป็นรูปร่างของสิ่งทั้งหลายที่สามารถมองเห็นได้ด้วยตา ทัศนธาตุในทางทัศนศิลป์หมายถึงส่วนประกอบของศิลปะที่มองเห็นได้ ซึ่งประกอบไปด้วยจุดเส้นสีรูปร่างรูปทรง น้ำหนักพื้นผิว พื้นที่ว่างนะครับ ทัศนธาตุเหล่านี้ปรากฏอยู่ในธรรมชาติโดยทั่วๆไปนะครับ สามารถนำมาประกอบกันเป็นงานศิลปะที่แตกต่างกัน สามารถทำให้เกิดความสะเทือนใจได้ศิลปินสร้างสรรค์ผลงานศิลปะโดยใช้ทัศนธาตุมาประกอบกันในสัดส่วนที่พอดีลงตัวเมื่อทัศนธาตุมาอยู่รวมกันอย่างพอเหมาะผสมประสานกันอย่างกลมกลืนก็เกิดเป็นผลงานศิลปะสัมผัสได้ด้วยการดูให้ความรู้สึกสุนทรียภาพทางอารมณ์ นี่คือที่มาของคำว่าทัศนศิลป์นั่นเอง ในพจนานุกรมได้อธิบายความหมายของคำว่าทัศนศิลป์ไว้ว่าทัศนศิลป์ศิลปกรรมประเภทหนึ่งซึ่งแสดงออกด้วยลักษณะที่เป็นรูปภาพหรือรูปทรงรับรู้ด้วยการเห็นและสัมผัสได้ด้วยการจับต้อง มีนักวิชาการด้านศิลปะหลายท่านนะครับได้เขียนอธิบายถึงความหมายขององค์ประกอบศิลป์ไว้อย่างน่าสนใจผมขอยกตัวอย่างบางท่านดังต่อไปนี้นะครับ ท่านแรกเขียนไว้ว่า ทัศนธาตุคือปฐมธาตุเบื้องต้นที่มีรูปร่างแตกต่างกันตัวทัศนธาตุเองเป็นสิ่งที่มีความหมายในทางความงามในบางแง่มุม ทัศนธาตุไม่ใช่ศิลปะแต่เป็นเพียงเครื่องมือหรือสื่อที่จะใช้ในการถ่ายทอดให้ปรากฏเป็นภาพเท่านั้น นี่เป็นบทความของศาสตราจารย์สุชาติเถาทองนะครับ อาจารย์เทียนชัยตั้งพรประเสริฐได้เขียนไว้ว่า องค์ประกอบของศิลปะเป็นทฤษฎีหรือกฎเกณฑ์เพื่อการประกอบการของทัศนธาตุซึ่งมีความสำคัญมากสำหรับผู้สร้างสรรค์ผลงานศิลปะหากขาดความรู้ในวิชานี้แล้วผลงานที่สร้างสรรค์นี้ก็ยากที่จะประสบความสำเร็จ และการนำส่วนประกอบย่อยต่างๆได้แก่จุดเส้นสีพื้นผิวน้ำหนักบริเวณว่างรูปร่างรูปทรงที่สร้างสรรค์ขึ้นอันเกิดจากแรงบันดาลใจของศิลปินนำมาจัดเข้าด้วยกันหรือจัดระเบียบส่วนต่างๆของภาพให้ประสานกลมกลืนเป็นเอกภาพ ส่วนอาจารย์ภูลสวัสดิ์มุมบ้านเศร้าก็ได้ให้ความหมายไว้ว่าองค์ประกอบทางศิลปะเป็นการนำองค์ประกอบของศิลปะซึ่งมีเส้น รูปร่างรูปทรงพื้นผิวบริเวณว่างและสีมาจัดรวมกันให้เกิดความงามที่เหมาะสมตามหลักการจัดองค์ประกอบ อาจารย์สถาพรดีบุญมีณชุมแพเขียนไว้ว่าการสร้างงานสองมิติและสามมิติโดยผู้สร้างสรรค์ผลงานจำเป็นต้องใช้ส่วนประกอบแตกต่างกันไปตามความเหมาะสมดังนั้นจำเป็นต้องรู้คุณลักษณะและคุณค่าของส่วนประกอบต่างๆนักวิชาการอีกท่านหนึ่งก็คืออาจารย์อัมพรศิลปะเมธากุลได้เขียนไว้ว่าองค์ประกอบศิลป์เป็นส่วนประกอบที่เป็นโครงสร้างของงานศิลปะที่นักวิชาการทางด้านศิลปะได้จัดไว้เพื่อเป็นแนวทางในการเรียนการสอนเพื่อให้การสร้างสรรค์งานศิลปะมีกฎเกณฑ์เกี่ยวกับทางด้านความงามที่ชัดเจนนะครับ จากบทความที่นักวิชาการหลายๆท่านได้เขียนไว้ ก็พอสรุปได้ดังต่อไปนี้นะครับ ทัศนธาตุเป็นองค์ประกอบย่อยที่สำคัญถูกนำมาใช้โดยการประกอบเข้าด้วยกันในพื้นที่ว่างด้วยสัดส่วนที่เหมาะสมผ่านรูปทรงที่ถูกกำหนดขึ้นด้วยเส้นสีน้ำหนักอ่อนแก่และพื้นผิวลงบนพื้นที่ว่างโดยมีแนวความคิดเป็นตัวกำหนดลักษณะของรูปทรงว่าสื่อความหมายออกมาเกี่ยวกับเรื่องอะไรเพราะฉะนั้นเครื่องมือหลักในการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะที่แสดงรูปทรงกับเนื้อหาออกมาก็คือจุดเส้นสีรูปร่างรูปทรงน้ำหนักพื้นผิวพื้นที่ว่างนั่นเองนะครับ มาทำความเข้าใจทัศนธาตุเพื่อการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะ ซึ่งนับว่าสำคัญมากๆ เป็นฐานความรู้เบื้องต้นสำหรับนักศึกษาด้านศิลปะทุกคนนะครับ ทัศนธาตุที่ปรากฏในงานศิลปะทุกทัศนธาตุมีความสำคัญทั้งหมด แต่ทัศนธาตุอะไรที่มีความสำคัญที่สุด และแสดงศักยภาพเด่นชัดกว่าทัศนธาตุอื่นๆนั้น ขึ้นกับว่าผลงานนั้นเป็นผลงานที่มีรูปแบบลักษณะ เนื้อหาอย่างไร แนวความคิดหรือจุดมุ่งหมายของศิลปิน มีความต้องการจะสื่อสารอะไรออกมา มีเป้าหมายที่จะบอกอะไรกับผู้ดู สร้างสรรค์ผลงานออกมาได้อย่างน่าสนใจ และมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่เด่นชัด ทัศนธาตุที่จะกล่าวถึงในที่นี้เป็นทัศนธาตุพื้นฐานทั้งหมดนะครับ ผู้สนใจในศิลปะทุกแขนงจำเป็นต้องเรียนรู้และทำความเข้าใจ เพื่อใช้เป็นฐานความรู้มีความจำเป็นอย่างยิ่ง ในการสร้างสรรค์ผลงานและเพื่อการพัฒนาก้าวไปสู่การสร้างสรรค์ผลงานศิลปะในระดับสูงต่อไปนะครับ ขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าทัศนธาตุเหล่านี้ได้แก่เส้น สี รูปร่าง รูปทรง น้ำหนักพื้นที่ว่าง และลักษณะผิว รายละเอียดติดตามกันในคลิปตอนต่อไปนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้สร้างสรรค์คลิปใหม่ๆออกมา กรุณา กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ผมด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ